คนที่เป็นโรคซึมเศร้าไม่ใช่แค่คิดมากหรืออ่อนไหวเกินไป แต่คือคนที่กำลังเจ็บปวดจากภายใน โดยที่เขาก็ไม่อยากเป็นแบบนี้เหมือนกัน หลายคนเลือกซ่อนตัวในเซฟโซนของความเงียบ ความเฉย และการแยกตัว เพราะมันปลอดภัยจากคำตัดสินของโลกภายนอก ถ้าเราเป็นคนใกล้ชิด สิ่งสำคัญที่สุดไม่ใช่การพยายามดึงเขาออกมาเร็วๆ แต่คืออยู่ข้างๆเขาอย่างอ่อนโยน ไม่ตัดสิน ไม่บังคับ แค่ฟังด้วยใจ แค่นั้นก็ช่วยได้มากกว่าที่คิด การให้กำลังใจในจังหวะที่เขาเปราะบาง ต้องเบามือเหมือนจับแก้วบางๆ พูดด้วยถ้อยคำเรียบง่าย อย่างเช่น อยู่ตรงนี้นะ วันนี้โอเคไหม หรือชวนทำอะไรเล็กๆที่เขาเคยชอบ แต่ไม่คาดหวังว่าจะตอบรับทันที เราอาจจะไม่ใช่หมอ แต่เราคือคนที่สำคัญที่เขาไว้ใจ แค่ไม่หายไปจากชีวิตเขา ก็เป็นพลังบวกที่ค่อยๆ ช่วยเขาออกจากเซฟโซนแห่งความเศร้าได้แล้ว